ช่วง Ask อดัมจะเป็นช่วงที่ซูชิงและก็อาจารย์อดัมจะมาตอบคำถามที่คุณผู้ชมทางบ้านถามเข้ามานะคะ ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาอังกฤษการออกเสียงคำแปลต่างๆ นานาซูชิงจะช่วยถามแล้วก็อดัมจะช่วยตอบค่ะ
สุจิงก็ช่วยตอบด้วยนะฮะ ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ผิดผิดถูกถูกบ้างนะคะ
โอเค โอเค
คำถามข้อแรกค่ะ คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมานะคะว่า ถ้าต้องการที่จะพูดแบบนี้ค่ะอาจารย์อดัมขอตัวกลับบ้านก่อนได้ไหมคะ
ก็ง่ายๆนะครับ แล้วแต่สถานการณ์นะฮะ ถ้าเราอยู่กับผู้ใหญ่นะครับ เราจะใช้คำพูดที่เพราะพริ้งแน่นอนสุภาพนะฮะ
อืม
เช่น excuse me, may I go home อย่างนี้นะฮะ หรือ can I be excused แค่นี้ก็ได้ may I be excused สังเกตนะครับ
อื ม
เราใช้ can I กับ may I แทนกันได้นะครับ ที่สุภาพกว่าก็คือ may I แต่ว่าที่ติดปากมากกว่าก็คือ can I
ค่ะ
can I แล้วบางทีถ้ามีคนตอบกวนๆนะครับ เราบอกว่า yes you can นะฮะก็คือคุณทำได้ แต่ไม่ได้แปลว่าให้อนุญาตไป
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆ can I ก็แปลตรงตัวว่าทำได้ไหมนะฮะทำเป็นหรือไม่เป็นอะไรฮะสามารถทำได้ไหม
จะทำก็ทำได้แต่ไม่ให้ อืม
แต่ว่าถ้า may I ก็คือขอนั่นแหละฮะขออนุญาตอะไรสักอย่างนะฮะ May I have a glass of water ก็ได้ ขอน้ำหนึ่งแก้ว May I have your phone number ขอเบอร์ของคุณได้ไหมโอ้
อือหือ โอ้
แต่ถ้า may I be excused ก็คือขออนุญาตที่จะไปนั่นแหละนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนรุ่นรุ่นเดียวกันเราไม่ได้พูดแบบนี้นะครับ
ค่ะ
เราจะแค่บอกนะฮะเป็นประโยคบอกเล่านะฮะไม่ได้ขออนุญาตเรา
ค่ะ มันเพราะเกินไปใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเพื่อนที่แบบสนิทกันเหมือนเราสองคนคุยกันอะไรแบบเนี้ย
ใช่มันก็ฟังดู ใช่มันฟังดูห่างๆ ถ้า เราแบบ
May I have your phone number?
<laughs> ว่าอันนั้นก็ใช้ได้หรือ can I have your phone number กับเพื่อนก็ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าหมายถึงว่าถ้าจะขอตัวกลับบ้านก็บอกว่า
ค่ะ อ่า
แทนที่จะบอกว่า may I be excused, I need to go home เราบอกว่า
ค่ะ
I'm gonna go home นะฮะแค่บอกเล่าเลยนะฮะฉันจะกลับบ้าน
อืม
I'm gonna go home. I'm gonna head home ก็ได้ใช้คำว่า head แทน go ได้นะครับ I'm gonna head home หรือถ้าเป็นคำแสลงเท่ๆนะฮะที่อดัมแนะนำให้ใช้นะครับ
ค่ะ
I'm gonna bounce นะฮะ I'm gonna bounce หรือ
หื ม ค่ะ
สั้นสุดนะครับ I'm out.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 
ออกละ
I'm out หรือ I'm out of here หรือ I've got to get out of here. I've got to run. I've got to go อะไรพวกนี้ก็ใช้ได้หมดนะฮะ
แล้ว bounce นี่คือแบบว่าเด้งดึงไปอะไรอย่างนี้แหละคะ
<laughs> ใช่ เด้งกลับบ้านนะฮะ I'm gonna bounce home. I'm gonna bounce to work อะไรเงี้ยจะเป็นคำแสลงนะฮะ แต่ก็ไม่ต้องเจาะจงว่าจะกลับบ้านก็ได้ บอกว่า I'm gonna go ก็ได้หรือถ้าจะเจาะจงก็
อืม
I'm gonna go home. I've got to head home. I've got to take off ก็ได้คำว่า take off ใช้บ่อยเหมือนกัน
อ๋อ
I gotta take off. I've got to get home เป็นต้นครับ ก็มีหลายคำให้เลือกครับ
ค่ะถนัดสุดก็อาจจะเป็น gotta go อะไรอย่างนี้ง่ายๆ
Gotta go ก็ได้ฮะตัดประธานออกไป
gotta go
gotta go, gotta go.
ค่ะ ไม่ต้องบอกว่าไปไหนนะคะ คุณผู้ชมคะอาจารย์รำก็ได้ตอบไปนะคะว่าจะขอตัวอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเราคุยกับคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า หรือว่าคนที่เราต้องการจะมีความสุภาพมากๆ หรือว่าเวลาจะบอกว่าขอตัวจากเพื่อนที่เราสนิทค่ะ
เรียนภาษาอังกฤษมานาน แต่พูดไม่ได้สักที ไม่เป็นไรครับ มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันกับอดัม ด้วยแพ็กเกจเรียนออนไลน์แบบจัดเต็ม อัดแน่นไปด้วยความสนุกสนาน และเนื้อหาที่จะทำให้คุณพูดได้จริงและไวนะครับ